แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot งานเป็นยังไงต่อ ช่วงเวลานี้กำลังเข้าสู่รากฐานของความมั่นคง ความแข็งแรงของชีวิตนะคะ เพราะงั้นการงานตอนนี้อาจจะยุ่งมากๆ หรือว่าต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนค่อนข้างจะเยอะ ขอให้มั่นใจว่าคุณจะสามารถจัดการกับทุกอย่างได้ไม่เป็นปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อาจจะใช้ในเรื่องของการขอความช่วยเหลือหรือว่าเรียนรู้ประสบการณ์จากเจ้านายจากหัวหน้างานหรือผู้ที่เก่งในเรื่องของงานตรงนั้น เอาประสบการณ์ของคนอื่นมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง อ่า ช่วงเวลานี้บางทีมันอาจจะเป็นเหมือนการตั้งไข่หรือว่าการเริ่มต้นสู่รากฐานของความมั่นคง อะไรก็ตามที่คุณทำช่วงนี้มันจะเป็นสิ่งที่นำพาคุณไปสู่ความสวยงามของชีวิต ความสดใส ความอิ่มเอม ความอบอุ่น และความสบายใจ และเป็นงานที่สามารถทำไปได้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ